ขออนุญาตเอาไมค์ไว้ข้างนอกนะคะ ไมค์อองๆนิดนึงนะคะ มาค่ะคุณวันนี้จะเอาผ้าถุงผ้าฝ้ายเข็นมือต่อเชิงด้วยผ้าขิดสวยๆแบบนี้มาอัปเดตลายกันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเลยว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะกำลังมองหาผ้าถุงอยู่ เพื่อที่จะใส่ออกงานโน่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ก็เอามาเป็นทางเลือกให้กับคุณกันเลยนะคะ ผ้าถุงฝ้ายเข็นมือเนี่ยแม่ค้าก็อธิบายหลายรอบแล้วก็คือเป็นการเอาฝ้ายมาปั่นให้เกิดเป็นเส้น เรียกว่าเข็นนะคะ ภาษาอีสานพอเป็นเส้นก็จะเป็นฝ้ายเส้นใหญ่ แล้วก็มาทอลักษณะของลายก็จะมีความโดดเด่นเด่นชัดแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะคุณ แล้วนอกจากลายสวยๆเด่นๆแบบนี้นะคะ เป็นลายมัดหมี่เราก็มาต่อเชิงด้วยผ้าขิดแบบนี้คุณผ้าขิดเนี่ยก็เป็นงานทอมือเหมือนกันนะคะ แล้วผ้าขิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้แบบทำยากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วผ้าขิดเองเนี่ยมีมูลค่ามีราคานะ แต่ว่าเรามาต่อให้มันดูดีดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะผ้าแบบนี้ แล้วการตัดเย็บของเราเนี่ยรอบนี้แม่ค้าเอามา2แบบเลย แบบป้ายเปิดแล้วก็แบบป้ายปิดนะคะ แบบป้ายปิดเป็นแบบไหน แบบป้ายปิดก็แบบที่แม่ค้าใส่ก็คือเราเย็บติดด้านในเวลาเราใส่เราก็สวมเข้าไปเลย ส่วนแบบป้ายเปิดนะคะ ก็เปิดเนี่ยไม่ได้เย็บติดด้านในนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่เราก็ป้ายเข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็จะมีเชือกผูกให้เห็นไหมคะนี่เชือกผูกด้านในลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปิดจะโป๊ะเพราะว่าเราเผื่อด้านในไว้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ถึงแม้ว่าข้อดีของแบบป้ายปิดเนี่ยคือมันไม่เปิดไม่โป๊ใช่ไหมคะแต่ว่าป้ายเปิดเนี่ยก็แน่นอนเราเผื่อด้านในไว้ให้ ก็ไม่ต้องกังวลการเปิดการโป๊ข้อดีข้อด้อยก็มีแตกต่างกันเนาะบางคนก็ชอบแบบป้ายเปิดเพราะว่าเวลาใส่มันจะไม่รู้สึกอึดอัดอะเนาะข้างในรอยพับอะไรแบบเนี้ยหรือว่าบางคนก็อาจจะชอบแบบป้ายปิดแล้วแต่จริงๆแล้วอะแบบไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับลายคุณมันสวยทุกลาย นี่อยากจะให้คุณเห็นเนี่ยตัวนี้ผ้าขิดเนี่ยมันเป็นแบบที่มันสวยมากอะค่ะคุณดูเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นลายแต่ละลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าเป็นงานทอมือทุกลายเลย นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างผ้าขิดเห็นไหมคะผ้าขิดที่เราเอามาใช้ต่อผ้าถุงเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย นี่ผืนหนึ่งไม่ได้ถูกเลยนะคะ คุณแต่ก็ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าเราอะเอามาต่อเป็นผ้าถุงให้แบบนี้มันสวยนะคะ แล้วราคาที่เราจะขายมันก็ไม่ได้แพงมาก อันนี้เป็นผ้าสบายเห็นไหมคะเขาจะมีเป็นเซตลายเดียวกันเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะแนะนำผ้าขิดให้กับคุณนะคะ เอาคลิปนี้เอาผ้าถุงไปก่อนคุณอ่ะทีนี้มาเรื่องของขนาดเอวนะคะ ขนาดเอวเนี่ยเรามีตั้งแต่เอว30 32 34 36 38แม่ค้าจะติดขนาดเอวไว้ในรูปภาพให้คุณนะคะ ว่าลายนี้มีเอวเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าทุกๆลายเนี่ยสามารถปรับขยับตะขอได้อีกนะคะ อย่างเช่นผืนนี้อาจจะเป็นเอว 32 แล้วลูกค้าอยากจะได้ 34 ก็ไปขยายออกได้นะคะ หรือว่าพื้นนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าเป็นเอว 36 แล้วอยากจะได้ 38 ก็ไปขยายได้ เพราะว่าลายมันมีไม่เยอะ มันเป็นงานทอมือไงคะ มีถึง 38 ดังนั้นถ้าใครเอว 40 เอาเบอร์ 38 ไปปรับขยับได้นะคะ ส่วนความยาวแนวดิ่งแบบนี้นะคะ ก็ 36 นิ้วนะคะแม่ค้าจะบอกไว้เลยว่าตัวนี้ป้ายปิดตัวนั้นป้ายเปิด แล้วถ้าคุณดูภาพสไลด์ดูไม่ทันนะคะ สอบถามแม่ค้ามาทางไลน์แม่ค้าจะส่งรูปให้ดู หรือถ้าใครไม่ได้เล่นไลน์เนาะก็โทรมาถามแม่ค้าได้สอบถามกันเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ส่วนราคารุ่นนี้อยู่ที่ 950 ถ้าใครเก็บปลายทาง 990 ส่งให้ฟรีนะคะ คุ้มมากไหมคะ บอกเลยแค่ผ้าขิดตรงเนี้ยก็คุ้มแล้วคุณ แล้วตัดให้พร้อมใส่พร้อมสวยเลยนะคะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยว่า มีลายอะไรกันบ้างนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ มาอัปเดตเพียงเท่านี้ให้คุณได้เลือกกันนะคะ